ในไทยเองนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการนัดชุมนุมของกลุ่มที่รวมตัวกันซึ่งรูปแบบก็จะแตกต่างจากการชุมนุมของกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มราษฎรเมื่อปลายปีที่แล้วพรุ่งนี้รูปแบบก็จะนัดกันตามสถานีขนส่งมวลชนขนาดใหญ่และจะได้เห็นหลากหลายกลุ่มมาชุมนุมร่วมกันนะคะซึ่งก็มีการประเมินกันว่าน่าจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียของการรวมตัวกันในรูปแบบนี้ค่ะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะจุดเริ่มต้นที่จะนัดกันของแต่ละกลุ่มแตกต่างกันแล้วก็ยังไม่แน่ด้วยนะคะว่าจะไปรวมตัวในจุดเดียวกันด้วยนะคะคุณอุรชัย
ครับ
พรุ่งนี้ภาพที่จะได้เห็นเนี่ยคืออะไรคะ
มันมีหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นหลายกลุ่มที่เขาเริ่มด้วยการกระจัดกระจายกันนะฮะ คือไม่ได้ถึงกับนัดมารวมกันซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ถึงกับว่าเตรียมกันว่าเดี๋ยวจะต้องมาจัดตั้งที่ไหนมารวมกันอย่างไรนะครับ กลุ่มเคลื่อนไหวการเมืองที่จะทำกิจกรรมพรุ่งนี้เดี๋ยวไล่กันไปทีละกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยหลายคนคุ้นเคยนะครับ ใช้ชื่อว่ารีเดม เป็นกลุ่มเดียวกับที่ทำกิจกรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ปรากฏภาพความรุนแรงเมื่อตำรวจใช้เข้าสลายการชุมนุมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ กลุ่มที่ใช้ชื่อกิจกรรมอีกกลุ่มหนึ่งเขาใช้ชื่อว่ารวมพลคนเสื้อแดงครับ กลุ่มนี้เขาจะรวมตัวกันบริเวณชานเมืองย่านรังสิตก่อน ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับกลุ่มรีเดมนะครับ กลุ่มที่ใช้ชื่อกิจกรรมว่าเดินทะลุฟ้า กลุ่มนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยครับ เพราะว่าเขาร่วมเริ่มทำกิจกรรมกันมาหลายวันแล้วนำโดยไผ่ดาวดินนะครับ เป็นแกนนำทำกิจกรรมเดินเท้ามาจากจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตอนนี้ก็ปักหลักอยู่ที่ตลาดย่านรังสิตแล้วนะครับสามกลุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมที่เราจะเห็นว่าเขามีจุดปักหลัก จุดที่เขานัดรวมตัวกันอยู่ในย่านใกล้เคียงกันนะครับ กิจกรรมของไผ่ดาวดินมีครอบครัวของแกนนำการชุมนุมที่ณขณะนี้ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเข้าร่วมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือกลุ่มอาชีวะไล่เผด็จการนี่เป็นชื่อที่เขาใช้นะครับเขาจะนัดรวมตัวกันบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับจุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้แต่ว่าปลายทางเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นอีกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการชุมนุมในลักษณะเคลื่อนขบวนด้วยนะครับ จุดเริ่มมาจากคนละมุมเมืองครับ แต่ปลายทางนั้นหลายบางกลุ่มมีที่หมายเดียวกัน อย่างเช่น กลุ่มรวมพลคนเสื้อแดง กลุ่มรีเดมสองกลุ่มนี้เริ่มจากพื้นที่ใกล้เคียงกัน และจะไปจบกันที่ศาลอาญารัชดานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มจากกลุ่มรวมพลคนเสื้อแดงก่อนนะครับเขาจะเดินขบวนมาจากห้างสรรพสินค้าย่านรังสิตนะครับ มาที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เขาอาจจะหยุดทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปศาลอาญารัชดา นี่คือกลุ่มแรกนะครับคุณณัฐา ที่เขาจะเดินขบวนมาเหมือนกับว่ามีสองขยัก ขยักแรกเดี๋ยวไปหยุดกันที่ราบ สิบเอ็ด ขยับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปที่ศาลอาญารัชดานะครับ
ค่ะซึ่งก็หมายความว่าทางกลุ่ม รีเดมและกลุ่มอื่นๆก็อาจจะไปพบกันที่ศาลอาญารัชดาและอาจจะนัดทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันในช่วงเย็นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับอย่างน้อยสองกลุ่มนะครับที่เราจะได้เห็นว่าเขาจะไปรวมตัวกันอย่างเช่นกลุ่มรวมพลคนเสื้อแดงพอเสร็จจากราบสิบเอ็ดเขาจะเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาส่วนกลุ่มรีเดมเนี่ยเขานัดรวมตัวกันที่นั่นนะครับในช่วงเย็นกลุ่มรีเดมเริ่มต้นที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับเป็นจุดที่เขาปักธงในการรวมตัวกันจะเห็นว่าเป็นพื้นที่มุมเดียวกันกับของกลุ่มคนเสื้อแดงแต่ว่าขยับ เข้ามาในเมืองอีกนิดหนึ่งนะครับใกล้เคียงกัน รีเดมเนี่ยเดินขบวนโดยไม่แวะจุดไหนเลยนะครับแต่ว่าจากห้าแยกลาดพร้าวเขาจะมุ่งไปที่ศาลอาญารัชดาทันทีเพื่อที่จะทำกิจกรรมสะท้อนความคิดเห็นของพวกเขานะครับต่อกรณีการไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวของแกนนำมวลชน ที่ถูกคุมขังอยู่ณขณะนี้นะครับประเด็นนี้เริ่มเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อแกนนำอดีตแกนนำและอดีตแนวร่วมกลุ่มกปปสได้รับอนุญาตให้ประกันตัวได้หลายคนบางกลุ่มก็เริ่มนำไปเป็นประเด็นเปรียบเทียบกับแกนนำการชุมนุมของกลุ่มราษฎรผมยกตัวอย่างนะครับที่ยังถูกคุมขังอยู่ณขณะนี้และยังไม่ได้รับการประกันตัวก็อาจจะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่จะใช้ใช้ทำกิจกรรมกันวันพรุ่งนี้นะครับดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาใช้ชื่อกิจกรรมว่าเดินทะลุฟ้าโดยไผ่ดาวดินอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับคุณไผ่จตุพัฒน์บุญภัทรรักษา เริ่มทำกิจกรรมมาหลายวันแล้วและวันพรุ่งนี้ก็จะออกจากที่พักย่านรังสิตนะครับไปไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนักแต่ว่าจากแผนที่เนี่ยคือจะเห็นว่าเขามีเป้าหมายที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยคุณณัฐาคือเขาแบ่งกิจกรรมกันเป็นวันเลยนะครับกรณีกิจกรรมของคุณไผ่เนี่ยเขากำหนดมาเป็นวัน วันเสาร์ไปมหาวิทยาลัยก่อนวันอาทิตย์ไปอีกที่หนึ่งวันจันทร์วันอังคารก็มีต่ออีกนะครับคือกิจกรรมไม่ได้ยุติแค่เสาร์หรืออาทิตย์นี้แต่ว่าถ้าเราดูจากแผนที่จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนละจุดหรือว่าเริ่มต้นต่างกันยังไงมันอยู่ในโซนเดียวกันซึ่งถ้าเขายืดหยุ่นเนี่ยเขาสามารถมารวมกันได้นะครับ
นั่นสิคะคือที่แน่ๆวันเสาร์เนี่ยก็น่าจะได้เห็นการกระจายไปตามจุดต่างๆของแต่ละกลุ่มด้วยแต่ถ้าจะขยับรวมกันมาแสดงสัญลักษณ์ในพื้นที่เดียวกันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะคุณอุรชัย
ครับ ใช่ครับเพราะมันใกล้กันมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นภาพถ้ามันเกิดภาพแบบที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าบางกลุ่มเขาอาจจะเคลื่อนขบวนมาสมทบด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไล่เรียงจากรายชื่อจุดที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับในย่านรังสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ราบสิบเอ็ดอย่างนี้นะครับศาลอาญารัชดาทั้งหมดนี้เคลื่อนไหวถึงกันได้หมดนะครับคุณผู้ชมถ้าความรุนแรงมันเกิดขึ้นอาจเป็นไปได้ว่ารัฐจะต้องเผชิญหน้ามวลชนที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่กว่าเดิมนะครับก็มีรายงานว่าตำรวจเตรียมกำลังสามสิบสองกองร้อย รับมือการชุมนุมนะครับแล้วก็ ที่บริเวณจุดสำคัญอย่างเช่นราบสิบเอ็ดหรือว่าหน้าศาลอาญารัชดาอย่างราบสิบเอ็ดอย่างนี้คุณณัฐาเขามีการวางแนวป้องกันกีดขวางการเคลื่อนไหวนะครับมีการติดกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์สำหรับกรณีที่มีการกระทำที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะก็คงจะต้องเตรียมรับมือและก็ดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝั่งผู้ชุมนุมแล้วก็การเตรียมการของเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ